กราบสวัสดี ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ในวันนี้กระผมจะขอหยิบยก 5 ผลงานเพลง ในตำนานเพลงลูกทุ่งอีสาน มาให้ทุกท่านได้รับทราบ ถึงประวัติความเป็นมา ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันครับ อันดับที่ 1 เพลงอีสานบ้านของเฮา ขับร้องโดยอาจารย์เทพพรเพชรอุบล ซึ่งต้องยกให้ เป็นมหากาพย์แห่งเพลงลูกทุ่งอีสานเลยล่ะครับ จากผลงานการประพันธ์ของอาจารย์พงศักดิ์จันทลุขา ขับร้องโดยอาจารย์เทพพรเพชรอุบล เมื่อปีพ.ศ. 2520 ซึ่งเพลงนี้ ผู้ฟังค่อนข้างจะสับสนว่า อีสานบ้านของเฮา หรือ อีสานบ้านเฮากันแน่ ในชื่อเพลงที่ปรากฏอยู่หลังปกเทปซีดีรุ่นใหม่ๆก็มักจะเขียนว่าอีสานบ้านเฮา แต่ถ้าเมื่อหากเราไปเสิร์ชค้นในบัญชีรายชื่อ เพลงที่จดลิขสิทธิ์ ก็จะเขียนว่า อีสานบ้านเฮา แต่ในข้อมูลจากหนังสือลูกทุ่งอีสาน ซึ่งกระผม ได้มีโอกาส สืบค้นข้อมูล ทราบว่า เพลงนี้โดยตรงเขียนว่าอีสานบ้านของเฮา กระผมจึงขอยึดเอาอันนี้มาเป็นเครดิต ครูพงษ์จันทรุขา ประมวลความเป็นภาคอีสาน ทั้งวัฒนธรรม การอยู่การกิน การประกอบอาชีพ เรียกได้ว่า บรรยากาศอีสานครบถ้วนสมบูรณ์กันเลยทีเดียว บวกกับเสียงร้องโทนสนุกสนานรื่นเริง ของอาจารย์เทพพรเพชรอุบลเข้าไปอีก ทำให้เพลงนี้ แทบจะเรียกได้ว่า เป็นเพลงประจำภาคอีสานเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 2 เพลงสาวฝั่งโขง ขับร้องโดยอาจารย์ปองปรีดา ที่มีเสียงผิวปาก ตอนขึ้นอินโทร ฟังทีไรก็ทำให้ขนลุกทุกที เพลงนี้อาจารย์ปองปรีดา ทั้งแต่งเองและร้องเอง แถมผิวปากเองด้วยซ้ำ โดยใช้ชื่อจริง คำปั่นผิวขำ ลงเป็นชื่อผู้ประพันธ์เพลง ซึ่งในความจริงแล้ว นอกจากอาจารย์คำปั่นผิวขำแล้ว ก็ยังมีครูนครถนอมทรัพย์ และครูรักแก้วร้อยไทย ช่วยกันปรับปรุง ขัดเกลาเนื้อเพลงด้วย ยุคปีพ.ศ. 2501 ที่เพลงนี้โด่งดัง ได้ชื่อว่า เป็นยุคที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเอ่ยถึงภาคอีสาน แม่น้ำโขง ลาวกันสักเท่าไหร่ เพราะเป็นคำที่อ่อนไหวต่อความรู้สึกของคนไทย ในยุคที่กลัวคอมมิวนิสต์เป็นอย่างมาก พูดถึงความยากแค้นของคนภาคอีสาน พูดถึงสายน้ำโขงที่คั่นกลางระหว่างไทยลาว อาจทำให้รัฐกหวั่นคิดว่า เป็นการกำลังพูดสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ที่มีรากฐานที่มั่นใหญ่อยู่ในเขตภาคอีสานและประเทศลาวก็ได้ ความยิ่งใหญ่ของเพลง สาวฝั่งโขงนั้น นอกจากจะบรรยายความงดงามของแม่น้ำโขงผ่านเสียงเพลงได้อย่างหมดจดแล้ว อาจารย์ปองปรีดา ยังได้แทรกภาษาอีสาน ลงไว้ในเนื้อเพลงอย่างกล้าหาญ ชนิดที่ว่า ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน เพราะเป็นภาษาอีสานแท้ๆ อีสานโบราณ ที่คนอีสานในปัจจุบัน อาจจะไม่เคยใช้ หรือนึกคำแปลไม่ออกเลยด้วยซ้ำ ตัวอย่าง โค้งพาใจค่อยนี้เลื่อนลอย เกรงฮักเฮาจะผ่อย ไหลล่องลอยบอกกลับคืนมา ซึ่งคนส่วนใหญ่ มักจะฟังเป็น เกรงฮักเฮาจะปล่อย ซึ่งก็ได้ภาษาสมบูรณ์ดี แต่จริงๆแล้วคำคำนี้คือ ผ่อย ไม่ใช่ปล่อย คำว่าผ่อย ภาษาอีสาน หมายถึงเปื่อย เปราะ ผุพัง นะครับท่านผู้ฟัง อันดับที่3เพลง ตามน้องกลับสารคาม ของอาจารย์ศักดิ์สยามเพชรชมพู เพลงนี้จังหวะโจ๊ะโจ๊ะมันมัน ที่สร้างชื่อให้กับอาจารย์ศักดิ์สยามเพชรชมพู ลายดนตรีอิงจังหวะร็อกแอนด์โรล ตามความนิยมของเพลงลูกทุ่งยุคฝรั่ง ครองเมืองไทย ในช่วงสงครามเวียดนาม ซึ่งนักร้องรุ่นก่อนหน้านั้น อย่าง ระพินภูไทย หรือ ชายเมืองสิงห์ ก็นิยมนำจังหวะดนตรีร็อกมาใส่ในเพลงลูกทุ่ง ซึ่งเดินทางไปพร้อมกับ ยุคดนตรีรำวงเฟื่องฟู อย่างในภาคอีสานตอนบน ก็จะมีวงจันเพ็ญ ของจังหวัดอุดรธานี ครอบครองพื้นที่ อาจารย์นิกนิรนามก็เคยเป็นนักร้องของวงนี้ แล้วอีสานตอนล่าง ก็เป็นอิทธิพล ของจันทราป่าสัก โดยมีที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี แต่มาสร้างชื่อโด่งดังในเขตโคราช น้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญ ก็เคยเป็นนักร้องกองเชียร์ของวงนี้ ซึ่งจังหวะร็อกแอนด์โรลโจ๊ะโจ๊ะนี้จะรู้สึกหมดความนิยมไป เมื่อเริ่มเข้าสู่ยุคของอาจารย์สายันสัญญา ที่กลับไปอิงดนตรีบิ๊กแบนด์แบบเดิม ความยิ่งใหญ่โด่งดัง ของอาจารย์ศักดิ์สยามเพชรชมพูในยุคเพลงนี้ นอกจากจะมันน่าเต้นไปกับจังหวะร็อกรำวงแล้ว ยังใช้อ้างอิงประวัติศาสตร์อีสาน ยุค GI ครองเมือง สาวอีสานบ้านนาทิ้งถิ่น ไปหากินกับฝรั่งในแคมป์ได้เป็นอย่างดี ผู้ประพันธ์เพลงนี้คือถวิลทิติบุตรดา ครูโรงเรียนบ้านโดน อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม แต่ก็มีบางข้อมูล ที่ระบุไว้ว่า ผู้แต่งคือ ชัยสารคาม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า อันดับที่ 4 เพลงลูกทุ่งคนยาก อาจารย์สนธิสมมาตร เพลงประจำตัวของราชาเพลงหวาน และมีเอกลักษณ์เสียงสูงมาก สนธิสมมาตร ระดับเดียวกับ ฝากเพลงถึงเธอในยุคต่อมา เพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์มนต์รักแม่น้ำมูล มหากาพย์หนังลูกทุ่งอีสานประมาณเดียวกับ มนต์รักลูกทุ่งในยุคต่อมานั่นเอง หนังเรื่องนี้ ออกฉายในปีพ.ศ. 2520 ทำรายได้ถล่มทลาย ทั้งในกรุงเทพและจังหวัดในภาคอีสาน ถึงกับพูดเล่นๆกันว่า คนอีสานทุกคน ต้องได้ไปดูหนังเรื่องนี้กันเลยทีเดียว เพลงของสนธิสมมาตร เด่นมากในหนังเรื่องนี้ เพราะเป็นเพลงให้กับพระเอกในเรื่อง สุริยาชินพันธ์ เป็นตัวร้อง ไม่ว่าจะเป็น ด่วนบขส.ของครูพงศักดิ์จันทรุกขา หรือ เพลงลูกทุ่งคนยากนี้ จากการประพันธ์ของครูสุรินทร์ภาคสิริ อีกอย่าง สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ อาจารย์สนธิสมมาตร ก่อนหน้านั้น ท่านเคยใช้ชื่อว่า คมคีรีบูล เจ้าของเพลงดัง ออกพรรษาที่เชียงคานนั่นเองครับ อันดับที่ 5 เพลง สาวจันกั้งโกบ ขับร้องโดยพรศักดิ์ส่องแสง เพลงลูกทุ่งอีสานในยุคธุรกิจเพลงเฟื่องฟู โดยเพลงนี้เพลงเดียว ทำให้อาจารย์พรศักดิ์ส่องแสง กลายเป็นเสี่ย มาจนถึงทุกวันนี้ ถือเป็นต้นทางของเพลงลูกทุ่งอีสานยุคใหม่ หลังจากซบเซาโรยราไประยะหนึ่ง โดยเพลงสาวจันกั้งโกบ หรือ เต้ยสาวจันกั้งโกบ ผลงานเพลงฮิตเมื่อ 35 ปีก่อน ที่สร้างชื่อเสียงให้กับอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสง นักร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำ ผู้ร่วงลับ เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม ที่วางแผงเมื่อเดือนกันยายน พ.ศ. 2529 หรือเมื่อ 35 ปีก่อน ประพันธ์คำร้องและทำนองโดย อาจารย์สุมทุมไผ่ริมบึง หรือนายแสนคมพลโยธา เจ้าของเดียวกับเพลง สาวอีสานรอรัก สร้างชื่อเสียงให้กับนักร้องสาวออนอุมาสิงห์สิริ และเพลง คิดถึงทุ่งลุยลาย กับผัวสามสไตล์ ที่ขับร้องโดยอาจารย์เย็นจิตพรเทวี ที่โด่งดังไม่แพ้กัน ซึ่งความหมายของคำว่ากั้งโกก หมายถึง อาการยกมือขึ้นป้องหน้า เพื่อส่องหา หรือมองหาบางสิ่งบางอย่าง คำว่า สาวจันกั้งโกก จึงหมายถึงสาวจันป้องหน้า เพื่อมองหาชายคนรัก ที่ถูกชมเชยแล้วทิ้ง เลยขอรับอาสาดูแล ซึ่งมีเนื้อร้องที่ฮิตติดหู ไม่ว่ารุ่นเล็กและรุ่นใหญ่กันเลยทีเดียว